สื่อวิดีทัศน์นำเสนอผลงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนวัดบางกะค่ะ
โรงเรียนวัดบางกระ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลหนองกลางนา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบห้า คน นักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบแปด คน โรงเรียนวัดบางกระ มีการจัดการเรียนการสอน รายวิชาดนตรีไทย โดยกำหนดให้สอนดนตรีไทยในชั่วโมงดนตรีของแต่ละระดับชั้น สัปดาห์ละ หนึ่ง ชั่วโมง พร้อมกำหนดให้นักเรียนที่สนใจเลือกเรียนในกิจกรรมชุมนุมดนตรี ซึ่งส่งผลให้นักเรียนแต่ละระดับชั้นสามารถบรรเลงเครื่องดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีกันเลยค่ะ
ระดับชั้นอนุบาลสอง นักเรียนทุกคนสามารถขับร้องเพลงพื้นบ้านได้ เพลงโยกเยกเอย ระดับชั้นอนุบาลสาม นักเรียนทุกคนสามารถขับร้องเพลงพื้นบ้านได้ เพลงจันเจ้าเอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนทุกคนสามารถขับร้องเพลงไทยเดิมและตีกรับได้ เพลงพม่าเขว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นักเรียนทุกคนสามารถขับร้องเพลงไทยเดิมและตีฉิ่งได้ เพลงพม่าเขว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทุกคนสามารถขับร้องเพลงไทยเดิม ตีฉิ่ง และกรับได้ เพลงลาวเสียเทียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนทุกคนสามารถบรรเลงอังกะลุงได้ เพลงพม่าเขว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นักเรียนทุกคนสามารถบรรเลง ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็กได้ เพลงลาวครวน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นักเรียนทุกคนสามารถบรรเลงอังกะลุงได้ เพลงยะวา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนทุกคนสามารถบรรเลงเครื่องดนตรีระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็กได้ เพลง ลาวเสียงเทียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง นักเรียนทุกคนสามารถบรรเลงเครื่องดนตรีขลุ่ยเพียงออได้ เพลง คางคกปากสะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนทุกคนสามารถบรรเลงอังกะลุงได้ เพลง ลาวเสียงเทียน การแสดงผลงานดนตรีไทยของนักเรียนทั้งโรงเรียน การแสดงเพลงพม่าเขวของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประถมศึกษาปีที่ สอง ประถมศึกษาปีที่ สี่ และประถมศึกษาปีที่ หก การแสดงเพลงลาวครวนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า การแสดงเพลงคางคกปากสะของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง การแสดงเพลงลาวเสียงเทียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลงานในสื่อออนไลน์